ทำไมถึงเลือกที่จะมาเปิดธุรกิจท่องเที่ยวด้วยกันเพราะว่าเหมือนว่าไม่เคยจะทำธุรกิจแบบจริงจังด้วยกันเลย
ใช่ จริงๆเป็นจังหวะเหมือนที่เมย์พูดเมื่อกี้ครับก็เราพอเราชอบเที่ยวก็จริงเราไปมาบ่อยแล้วก็เรายิ่งสนิทกับพี่เมย์มากขึ้น
ใช่
เราก็เลยแล้วเขาเกิดจังหวะนี้พอดีจะ
ค่ะ
rebrand พอดีก็เลยมาอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ perfect timing แล้วก็เวลาเราเที่ยวอะเราก็รู้สึกว่าเราชอบเที่ยว
ใช่
กันด้วยกันก็คือเที่ยวกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแบบคนนึงทำคนนึงไม่ทำเราก็จะรู้สึกเสียดายเพราะว่าเราชอบเที่ยวเหมือนกันทั้งคู่แล้วมันก็ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราทั้งคู่แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่เวลาเราไปไหนก็แล้วแต่จะมีแต่คนถามตลอด
อืม ใช่
ใช่
จริงๆนะคะว่าแบบเออไปที่ไหนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ เออถ้ามีคนช่วยแบบว่าเออ list มาเลยแล้วก็บอกเป็นกระบอกเสียงให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้คนอื่นได้ประสบการณ์เหมือนที่เราได้ความประทับใจจากพี่เมย์เหมือนกันนะคะก็เลยเป็นที่มาของการทำธุรกิจด้วยกัน
ถามไหมคะว่าลงทุน กัน
อ๋อก็เป็นหุ้นส่วนเลยครับก็
ลงใช่ก็ลงจริงๆอะค่ะแล้วก็ลงเท่ากันค่ะ
ก็ลงเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย ใช่
อืม
เพราะว่าเราเองก็คาดหวังกับธุรกิจนี้อยู่แล้วถึงได้มันเรา
เราก็คุยกันมานานนะปรึกษากันมานานทำกันมานานแล้วก็วางแผนกันมาค่อนข้างนานแล้วก็
ใช่ค่ะ อืม ใช่
อย่างที่บอกก็คือ เราได้ยินพี่เมย์มาพูดตลอดเลยว่าเวลาทำทริปเนี่ยแล้วมีแต่คนอยากไปด้วยอยากตามรอยอยากได้ภาพสวยๆอย่างเงี้ยเราก็กลับมาคิดมันเป็นไลฟ์สไตล์เราจริงๆแล้วก็
อืม อืม
มันไม่ได้ฝืนอะไรเราเลย
ใช่ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะ ก้าวเข้าไปอยู่ตรงนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ฝืนแล้วก็สบายเราด้วย
อย่างนี้ต่อไปคุณหมากคุณก็จะเที่ยวตลอดเลย
เฮ้ย
ไม่ทำงานแล้ว
ที่ผ่านมาก็เที่ยวตลอดเลย ไม่ต้องเปิดบริษัทก็เที่ยวอยู่แล้ว
ไม่ เรา เราก็คิดซะว่าเราก็ทำงานที่นี่ด้วยแล้วการเที่ยวอันนั้นน่ะก็คือการทำงานของเราด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า
เราก็สามารถจองพื้นที่
เราจะเป็น
เราไปด้วยได้
ใช่จองตามรอยได้เลย
เรียกว่าสนองนี้ตัวเอง
ใช่ ด้วย
ด้วยค่ะมันเป็น
ด้วย
passion ไปแล้วแหละ
ใช่แต่ถ้าใครไม่อยากตามก็คือเราสามารถ create route ใหม่ให้ได้ทุกที่ในโลกเลย
ใช่
อืม
ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเราไม่ได้มีแค่แบบservice ของการ travel อย่างเดียวค่ะแต่ว่าเราเป็น
อืม
one stop service ทั้งหมดของการเดินทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถรับส่งที่สนามบิน
เริ่มต้นจากวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็
จองวีซ่า
ช่วยทำได้
ใช่ค่ะจองโรงแรมจองตั๋วเครื่องบินทำได้ทุกอย่าง
เรียกว่าเราลงแรงกันเองเลย100%เลยไหม
โรงแรงอาจจะไม่ได้ลงแรงแต่จะเป็นพี่เมย์ค่ะที่ลงแรงอะค่ะทางเราก็ช่วยช่วยกันค่ะเพราะว่าเราก็อยากให้ธุรกิจนี้ไปได้ดีเหมือนกันแล้วก็มั่นใจในตัวพี่เมย์ด้วยค่ะว่าเขาทำมาเป็น10
ลงแรง ใช่ ใช่ ครับ อืม
กว่าปีแล้วค่ะก็ต้องฝากทางพี่เมย์เป็นคนแบบ คิดอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าทางเราก็จะแบบช่วยเกาๆแล้วก็
สนับสนุน
ช่วยตามปกติค่ะ
support
อืม
ทำธุรกิจเพราะว่างาน นะ ไม่รู้ดูหรือเปล่าว่าถึงไปพูดว่า เออละครมันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ขอ
ไม่ได้คิดตรงนั้นเลยนะ
จริงๆ ไม่ได้คิดอะแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่เหมาะสมมากกว่าค่ะที่ทุกอย่างมันเข้ามาแล้วก็จะบอกว่าความสัมพันธ์กับพี่เมย์อะคือเรารู้จักกันดีมากรู้สึก
อืมใช่
grateful มากที่เมย์เขาเข้ามาตั้งแต่งานแต่งของเรา
ใช่ ใช่เขาช่วยทุกอย่างเลย
เพราะเรารู้สึกว่า ใช่เขาช่วยเราเยอะมากๆเรารู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนแบบคนในครอบครัวเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบพอเขาจะ
ใช่
rebrand ก็เลยแบบ ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีการคุยกันว่าถ้าทำด้วยมันก็น่าจะเติบโตไปในทางที่ดีด้วยกันแล้วก็
อืม
เราก็ไม่ ได้ต้องทำอะไรมากด้วย
<laughs>
เราไม่ต้องทำอะไร
ก็แสดงว่ายัง
เราก็ถนัดเที่ยวอยู่แล้วก็พี่เมย์เขาก็ถนัดวางแผน
ใช่
ทำรูทอยู่แล้วมันก็
ก็ยังมีเวลาที่จะได้รับงานละครอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อรับอยู่แล้วครับรับอยู่แล้วรับอยู่แล้ว
มีค่ะรับแล้ว
ใช่นี่เขาก็เพิ่ง fitting เนี่ย
ใช่ค่ะก็รับละครไปแล้วค่ะ
อ่า ใช่
อืม
หมากไม่แมวข้างป่ามันป่า
เป็น
เข้าป่าครับถ้ามีโอกาสก็อยากไปอยู่ครับอยากไปอยากไปแต่ว่า
ทุกวันนี้ก็เข้าป่านะถ่ายหนังถ่ายละครก็อยู่ในป่า
<laughs> จริง
ทุกคิวเลย
เออจริง <laughs> อาจจะไม่ค่อยเห็นผมได้ไปไม่ได้ไปถ่ายแลนด์มาร์กไงแต่ว่าไปแบบไปถ่ายละครไปถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็เข้าป่าตลอดใช่ต่างจังหวัดตลอด
อ่ะ นักกินเป็นไงบ้าง comeback กลับมาละครแล้ว
comeback แล้วค่ะ
อืม
ก็
เป็นไง
หายไป2 ปีเต็มๆค่ะก็เรียกว่าต้องแบบ
เออ
ปัดฝุ่นนิดนึงค่ะตอนที่ไป fitting ปัดค่ะ
ต้องไปเหรอ
<laughs> ปัดนิดนึงเพราะว่าเราแบบ เราไม่ได้ทำการแสดงมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
2 ปีเมื่อปีอ่ะ
เกือบ2 ปีแล้วอ่ะก็ล่าสุดกับพี่แดงไง
ใช่ แต่เขา เออ
ก็ ดีมากๆเลยค่ะเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นดราม่า
อืม
เป็นดราม่าเลยแหละค่ะแล้วก็เป็นการฟาดฟันเป็นเรื่องของเพื่อนเป็นเรื่องของสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็โตขึ้นมา
อืม
เอ๊ะเขาเปิดตัวไม่อีกเหรอ
หนึ่ง
อ๋อยัง
เดี๋ยวหลุดเหรอตัดสินใจนานไหมพี่คิมแบบว่ากลับมารับใช่ไหมเพราะตอนนั้นเข้ามาเป็นนาน
จริงๆตอนที่เล่าให้ฟังคิมก็สนใจอยู่ทันทีนะคะตอนที่เล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่เคยเล่นแนวนี้เลยค่ะแล้วมันมีความเกี่ยวกับแบบผู้หญิงด้วยแล้วก็ความรักด้วยแล้วก็การแบบ
อืม
ฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยเล่นอะไรที่มันแบบขนาดนี้ แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนั้น
อืม
แบบ พระเอกนางเอกมากขนาดนั้นเลยนะคะก็เลยรับเลย
อืม จะได้วางแผนได้ชมกันช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยได้วางอย่าง
ไม่รู้เลยค่ะใช่
ไม่รู้เลย
ว่ามันถึงขั้นต้องปัดฝุ่นเลยเพราะว่า
จริงๆการแสดงมันก็อยู่ในใจแล้วแหละ
นี่
อยู่ในหัวใจแล้วแหละแต่ว่า
อ่า แต่มันห่างหายไปนาน
มันห่างหายไปนานนะคะแล้วก็คิดว่าอยากจะทำให้เต็มที่อะค่ะกับเรื่องนี้เราก็เลยค่อนข้างจะทำการบ้าน
ใช่ ตั้งใจนะที่
ใช่
แล้วช่วงคิดถึงเนี่ยช่วง2 ปีที่ผ่านมาเอ๊ะ
ตอนแรกดี ตอนแรกดีมากเลยที่แบบว่าได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยพักผ่อนเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่พักนึง คนนี้ทำอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
มาไปแล้วนะ
นานไปแล้วนะ
นานไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะเปิดอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็เปิดแล้วแน่นอนค่ะ
มีติดต่อ
ต้องมีเรียนอะไร ต้องมีเรียนอะไรคือมันของเราหรือว่าก็เบเบหรือว่า
เวิร์กช็อปไหมอาจจะต้องมีเวิร์กช็อปอะไร
มีเวิร์กช็อปค่ะมีการอ่านบทแล้วก็เวิร์กช็อปกันแน่นอนค่ะเพราะว่า character แบบนี้เรายังไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยค่ะอยากทำให้ดีที่สุด
เคยเล่นกับโยม
กับพี่โยเกิร์ตยังไม่เคยเล่นค่ะแต่ว่ากับแพรเคยเล่นแล้วเล่นกับแพร
หลายเรื่องอยู่
นานแล้ว
หลายเรื่อง
ไม่เขาเรื่องเดียว
เอาเหรอเขาหลายเรื่อง
มีอะไร ใช่ค่ะเรื่องของแบบเคยร่วมงานกันอยู่
เรื่องนี้ก็คือต้องมาประมาณแบบ ค่ะ
ดูโปสเตอร์แล้วดูแบบปะทะกันเหมือนกันนะหรือเปล่า
รุนแรง
ปะทะแต่แบบ
ดูแบบเข้ม
มันมีชั้นเชิงอ่ะมันจะมีเรื่องของการแบบทำให้คนได้ลุ้นอ่ะว่าแบบใครเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใน
ถ้าจะกี่เรื่องจะบอก
จริงๆตอนนี้ตั้งใจรับแบบ ก็เข้ามาได้อีก
ได้อีกได้อีก
ได้อีก
ตอนแรกบอกว่า
ได้อีก
แต่ว่าเข้ามาได้อีกค่ะ
พอกลับมารับงานละครแบบนี้แสดงว่าแผนเดินขาด
ก็ยังก็เลื่อนก็คือถ้ามีเข้ามาก็จะรับงานก่อน
โอเคไหมครับเลื่อนไปเรื่อยๆ
เออเขาเลื่อนไปเรื่อย
โอเคผมโอเคมากเลยครับผมโอเค แล้วแต่เขาเลย
เราไม่ลบเราหรอ
รับงานก่อนค่ะเข้ามาได้อีกนะคะ
แล้วงานละครต่าง
ครับ ละครเหรอครับละครก็ยังเขาก็มีส่งบทมาให้อ่านครับผมแต่ก็อยู่ที่ความเหมาะสมของผู้จัดแต่ละคนว่าจะเขาจะเอาเราไหมอะไรเงี้ยใช่ก็มีครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถ่ายเพิ่งหนังเพิ่งจบไปอีกเรื่องหนึ่งใช่แล้วก็ซีรีส์ครับ นะ ช่องสามอ๋อใช่ใช่ใช่ผมเอง ใช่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  นะเรื่องนั้น
ตอนนี้คือกังวลไปหมดแล้ว
เออก็จะพูดได้ป่าววันนี้ฮะโอเคใช่ใช่ของช่องโปรเจกต์ของช่องครับใช่แล้วก็มีวันทองที่ทุกคนได้เห็นตัวอย่างแรกไป
อย่างเรื่องของงานเราเลื่อนไปถึงตั้งแต่ปี หรือมีกำหนด
ยังไม่มีกำหนดเลยค่ะ
แล้วที่ไปปรึกษาหมอดูว่าจะหาเลิกใหม่
นั่นแหละก็คงต้องไปหาหมอดูอีกรอบ
เนี่ยตอนนี้ อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้นัดหมอดู
ยังไง
พรุ่งนี้ที่มีนัดเดี๋ยวบอกเดี๋ยวถามอีกทีนะ
คือจะไปหาเลิกใหม่
ก็ดูโดยรวม
เราถึงเรื่องลูก
รวมถึงเรื่องลูกด้วยค่ะก็การจะดู
อ่ะสมมติถ้าหมอดูบอกว่าปีหน้าล่ะ
ไม่ถ้าเขายังย้ำว่าปีหน้าดี
จะได้ปะ
ๆเออปีหน้า
มากๆ
เออถ้าคนย้ำอ่ะ
ดีมาก ต้องมีปีหน้า
ก็เดี๋ยวไปถามกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เปลี่ยนหมอ
หมอดูอีกคนเหรอ
ใช่แค่ทีวีรู้ใจเรา
เออ เรากังวลไหมครับแบบเลื่อนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไม่ได้กังวลนะเพราะว่าเรามีการทำฝากไข่ไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นไข่ของเรามันก็จะเป็น
อ่า
freeze ไว้ในอายุตอนนี้อยู่แล้วค่ะใช่แต่ว่าเราก็มีอยากเห็นหน้าเขาแหละอะไรเงี้ยก็อยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงจะดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะอยากทำงานต่อ
อืม
แล้วไปฮ่องกงไม่ได้ไปขอ
โนค่ะ
โล
ไม่ได้ขอเรื่องเบบีเลยค่ะ ขอเรื่องงานเลย
ก็เลยได้มาในงาน
เขากลับ
มาเลย
ละครก็เลยกลับมา
ใช่ค่ะเออ
หรือว่ารอบหน้าจะต้องมีการขอเบบีจริงๆแล้ว เป็นคิวต่อไป
ต้องขอไหมนะต้องขอหรอกว่า
เอ้ย
เดี๋ยวก็มา
กินพูดอย่างไรกินแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวถ้าจังหวะมันใช่เดี๋ยวเขาก็มาเองค่ะ
ถามเรื่องวันทอง
มัน
อ๋อครับ
ปล่อยออกมากระแสดีมาก
มา
เหรอครับโอ้ดีใจดีใจก็ที่ดูก็เห็นแบบ CG อะไรสวยมากเลยครับผมก็เป็น อย่างที่บอกไปก็คือมันเป็นการตีความใหม่ของตัวละครวันทองที่เขาจะไม่ยอมให้จุดจบของเขาเป็นแบบนั้นเลยก็เป็นเรื่องราวใหม่ๆผมว่าก็น่าจะถูกใจแหละคน
เพราะหลายคนก็ถามว่าแบบเอ๊ะขุนแผนภาคนี้ ขุนช้างภาคนี้ดู จะไม่เหมือน
ใช่ ใช่ใช่มันก็มีเหตุผลในเรื่องแน่นอนครับใช่ใช่อาจจะไม่ตรงกับวรรณคดีแต่อย่างที่บอกไปมันคือการตีความใหม่เรื่องราวใหม่
รู้สึกบอกว่าหล่อโดดเลยครับ
ๆหืม
หล่อโดดทั้งคู่เลย
รอดู
เอาเนาะ
ครับ
ได้
ก็ทั้งเรื่องมีอยู่แค่นั้น ทั้งเรื่องก็มีกันอยู่แค่นั้นแล้วก็มีเฟยด้วยไง character แบบ look เขาแล้วก็ด้วยเสื้อผ้าชุดเกราะอะไรเงี้ยเขาก็ดีไซน์ออกมาได้แบบเต็มที่มากๆสวยมาก
เขาบอกว่าเรื่องนี้แข่งกันหล่อ
แข่งกันหล่อแข่งกันร้าย เดี๋ยวรอดู ใช่
อ่ะสรุปคือใครร้ายกว่ากัน
ร้ายคนละแบบเดี๋ยวรอ <laughs> แต่ในเรื่องจริงคือคนไหนล่ะ
ถ้าในตามวันคดีใช่ไหม
คนไหน ในนี่เห็นไหมร้าย คุณแผนเจ้าชู้
อ่า
นะคุณช้างจะเล่ห์เหลี่ยม
อ่า
เลือกใครดี
แล้วภาพนี้
ไปดูไง
หลอกถามเลยอ่ะ
ไปดูไง ครับผม
ไม่รู้
ต้องมีสติมากๆเลยเนาะ
จริง
ขอให้ spoil ไหม
ไม่ได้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 เดี๋ยวรอดูตัวอย่างต่อไปในปีหน้าดีกว่าครับผม
เออ คือจะปล่อย spoil มาทีเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ใช่ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวเขาคงมีอีกตัวหนึง
ที่ไม่ดูนะคะ
ดูค่ะน่าดูมากเลยค่ะ
คนแซวเยอะค่ะว่าแบบเฮ้ย มีคนอยากเป็นวันทองเยอะรู้สึกยังไง เพราะวันทองสามารถ ได้ทั้งสองคน
โอ้
หรือว่าทีม
หรือ
อะไรค่ะ
ๆหรือว่าคิมจะเป็นตัวละครลับ ไม่ใช่
หรือเปล่า
ไม่เป็นไรก็ดีค่ะเป็นวันทองดีแล้วอย่ามาเป็นคิมเบอร์ลี่เลย แต่ว่าน่าดูมากเลยค่ะฝากด้วยละกันค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คิมต่อบทให้นะ
นี่
ซีนไหนครับซีนไหนซีนไหน
ไหน คนตาบอกอะไร
ซีนไหน ซีนไหนครับ
ซีที่บทยาวๆอ่ะ
บทยาวๆยากๆอ่ะนี่ก็อยู่ได้ตลอดครับ
ต่อให้ เอ๊ะ take credit
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ